ทุกคนคะหนูเจอของปลอมวีนะคะ มาดูกันหนึ่งสองสามอันที่หนึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะ เจ้าของของเขาอ๋อเดี๋ยวจะให้ดู นี่คลิปของเขา ซึ่งเขามันลอกเลียนมานะคะ นี่ค่ะเจ้าของของเขา เขาชอบลอกเลียนนะคะ คือนี่แหละตัวที่ชอบลอกเลียน คือหนูไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เพราะในช่องนี้ใช้ช่องเนี้ย มีแต่คนที่บอกว่าเจ๋งเจ๋งเจ๋งและดูตัวที่มันเป็นบีสิคะ ซิงซองอีโมจิ น่ารัก น่ารัก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โคตรน่ารำคาญ คือหนูบอกหน่อย การวิธีทำแบบนี้กับลอกเลียนอ่ะ มันไม่ดีนะคะทุกคน อาจจะมีการเกิดปัญหาก็ได้ ก็โปรดระวังนี้ด้วยนะคะ ถ้าคุณทำคลิปสวยๆ และมาเจอเจ้าตัวนี้แล้วมันลอกเลียนกับของคุณ คุณต้องระมัดระวัง และคนติดตามมี 362 โคตรน่าโกรธเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบ อันนี้ไม่ชอบการลอกเลียนนะคะ เพราะว่าอันนี้หลอกลวงตลอดเลย แต่อันเนี้ยหลอกลวงของแท้นะคะ ขอให้จำด้วยนะคะ